สวัสดีครับ มาต่อกันในซีรีส์นี้ Chemical Engineering ตอน Waste Waste คืออะไร Waste ก็คือของเสียนั่นเอง อาจจะเกิดจากกระบวนการผลิตที่ผิดพลาด หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่ามีเกิดขึ้นอยู่แล้วในระบบนะครับ ก็ เราจะมาดูกันว่า Waste เนี่ยเราจะจัดการมันยังไง หรือว่ามันมีทางที่จะปรับเปลี่ยนให้มันมีมูลค่าเพิ่มได้ ไหม สามารถรีไซเคิลได้ไหม เรารู้จักคำนี้ไหมครับคำว่า waste to value นะ ผมจะเอาตัวเองไปหลบตรงไหนดี ที่จะไม่บังมากตรงนี้แล้วกัน waste to value ก็คือการทำให้สิ่งที่ จากที่เป็นของเสียเนี่ยกลับมามีมูลค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราดู waste หรือขยะต่างๆเนี่ยที่จะพบได้มากในปัจจุบันอย่างเช่น ขยะชีวมวล biomass นะเศษ agriculture จากการเกษตรหรือว่าพวกเศษอาหารนะขยะพลาสติก ขยะยาง หรือว่าแม้แต่พวกน้ำมันที่ใช้แล้วน้ำมันพืชอะไรพวกเนี้ย มันก็สามารถผ่านกระบวนการได้หลายอย่างนะอันนี้แบบ overview คร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยลง detail ไปในแต่ละ waste แต่ละตัว อย่าง biomass เนี่ยมันก็สามารถไปผ่านกระบวนการ digestion นะย่อยสลายออกมาเป็นพวกแก๊สชีวภาพเป็นปุ๋ยอะไรพวกนี้เพื่อย้อนกลับไปเป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมแล้วก็ในครัวเรือนได้ หรืออันที่สองอย่างพลาสติกกับยางเนี่ยก็อาจจะไปผ่านกระบวนการ ที่เราเรียกว่า mechanical หรือว่า chemical recycling นะ ผ่านถ้า mechanical ก็คือไม่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น ถ้าเป็น chemical ก็มีปฏิกิริยา ออกมาอาจจะได้เป็น recycle plastic resin ก็ได้ ย้อนกลับไปเป็น เหมือนไปเป็นพลาสติกใหม่อย่างนี้เนาะหรือว่าออกมาเป็นพวกแนปท่าจำแนปท่าได้ไหม แนปท่าคือตัวกลางที่จะเป็น raw material ในการไปผลิตพวกพลาสติกนะ จริงๆมันมีสองคำเราจะเรียกว่า bio naphtha มันอาจจะหมายถึงมาจาก พวกพืชอะไรนะ พวก bio base ใช่ไหมพวกจากการเกษตร แต่ว่าจริงๆ เราอาจจะเรียกอย่างว่า circular naphtha ก็ได้ก็คือ naphtha ที่ถูกมาจากขยะนะมาจากสิ่งที่เป็น waste หรือว่าไปเผาเป็นเชื้อเพลิงต่างๆ ก็สามารถที่จะเรียกว่า เป็นพวก waste เออเป็นพวก bio fuel bio diesel พวกนี้ก็ได้นะหรือกลุ่มสุดท้ายอย่าง อันนี้เป็น used cooking oil นะก็อาจจะไปผ่านที่เรียกว่า biorefinery นะซึ่งเป็นอุตสาหกรรม New S Curve เดี๋ยวเราจะค่อยลง detail อีกทีก็อาจจะ ไป up value เลยนะครับ มี value มากเลยเป็นพวกน้ำมันเครื่องบินที่เป็นแบบเรียกได้ว่า green green นะครับว่า SAF นะ Sustainable Aviation Fuel อันนี้ก็กำลังมาแรง อันนี้คือ overview แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดู waste สัก เยอะสักหลายตัวเลยว่า detail ของมันอะ route หรือว่าทางที่มันสามารถจะ up ขึ้นมาเป็น value ได้เนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวแรกนะครับก็คือพลาสติก ขยะพลาสติกในประเทศไทยเยอะมากเลยนะ ถ้าเทียบกับโอ้โหแบบขยะอื่นๆเนี่ยพลาสติกมีจำนวนมีปริมาณมหาศาล พลาสติกเนี่ยก็จะสามารถ ไปได้หลายวิธีนะ เราจะแบ่งกลุ่มใหญ่ๆเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าเป็น mechanical recycling ก็คือไม่ได้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะ คือเอาขยะพลาสติกมาแยกแยกแยกนะ แล้วก็ผ่านการไหลตกผ่านนู่นผ่านนี่เอาคนช่วยกันล้างนู่นนี่นั่น ก็อาจจะได้กลับมาเป็น recycle plastic resin นะ ก็มีหลายโรงงานเลยที่ทำเงี้ยครับ แล้วก็เอาไอเรซินตัวนี้กลับไปผลิตเป็น ไปเป็นเม็ดพลาสติกที่เป็นรีไซเคิลก็ได้ หรือออกไปเป็น product อื่นๆนะ เช่นตอนนี้มันเอากลับไปทำเป็นเสื้ออะไรนี้ก็มีนะ ที่เป็นพลาสติกรีไซเคิลพวกเนี้ย อันนี้ก็จะมีคนทำค่อนข้างเยอะ ทีนี้ในกลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า chemical recycling ก็คือใช้ปฏิกิริยาเคมีขึ้นมา ก็จะมีการลงทุนที่สูงกว่านะ มันจะแพงกว่าแล้วก็ยากกว่า แต่ว่ามันก็เรียกได้ว่ามันอาจจะอัปเกรด Product ไปได้ไกลกว่า เช่นตัวแรกเนี่ย depolymerization นะ ตัวเนี้ยก็คือจำเรื่องโพลิเมอร์โมโนเมอร์ได้ไหมที่สอนไปในปิโตรเคมีนะครับ โพลิเมอร์พลาสติกโพลิเมอร์เนี่ย มันก็คือโมโนเมอร์ต่อๆกันใช่ป่ะพอ depolymerization ก็คือแยกโพลิเมอร์ออกมาให้กลับเป็นโมโนเมอร์อีกครั้งหนึ่ง นะอย่างเช่นตัวอย่างพวก PET PET เนี่ยก็แยกกลับมาเป็นไอตัว TPA อะไรพวกเนี้ยได้นะหรือว่า MEG อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ค่อยส่งกลับไปที่ polymer plant เพื่อจะไปผลิตเป็นกลับไปเป็นโพลิเมอร์ใหม่ที่เป็นรีไซเคิลโพลิเมอร์ นะครับ หรือว่าอันที่สองก็คือ pyrolysis อันนี้ก็จะใช้เป็นการคล้ายๆการเผาโดยที่ปราศจากออกซิเจนนะแล้วก็จะได้ออกมาเป็น syngas นะข้างบนเป็น syngas มี pyrolysis oil ก็เป็นน้ำมัน แล้วก็มีพวก residual ที่เป็น solid อ่ะก็จะมีเป็นพวกเรียกว่า char biochar อะไรพวกเนี้ยที่เป็นของแข็งนะ pyrolysis ก็สามารถจะเอาไปอัปเกรดเอาไป treat กลับไปเป็น bio naphtha หรือว่า circular naphtha แล้วกัน เพื่อไปเป็น raw material ให้กับกลุ่มปิโตรเคมีนะไป feed เข้าที่ตัว olefin plant steam cracker อะไรพวกเนี้ยหรือเป็นไบโอดีเซลก็ได้ก็ไปใช้ใน transportation นะหรือว่า biofuel ก็อาจจะเป็นเกรดต่ำลงมาหน่อยเป็นเชื้อเพลิงเอาไปเผาใน equipment ต่างๆ ในโรงงานได้นะครับ incineration อัน incineration ก็คือการเผาแหละว่าง่ายๆนี่ก็ใช้เยอะเลย เผาเป็นพลังงานเลยเปลี่ยนพลังงานนี่ตรงๆ เรียกว่า waste to energy ก็ได้แบบนี้ นะ gasification ก็จะใกล้เคียงกับ incin แต่ว่า product ที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็น syngas นะครับ syngas ก็ไปได้สองทางก็คือจะเอาไปผลิตไฟฟ้าก็ได้ เข้าไปที่ power plant ผลิตไฟฟ้า หรือจะย้อนกลับไปเป็นกลุ่มของพลาสติกก็ได้ โดยที่เนี่ยมันจะมีผ่านการ กระบวนการ methanol synthesis นะได้เมทานอลออกมาเมทานอลก็มีไปผ่าน2 process เนี้ย MTO กับ MTP ก็ออกมาเป็นเอทิลีนหรือโพรพิลีนก็ได้ แล้วก็ย้อนกลับไปเป็น raw material ให้กับปิโตรเคมี นะอันนี้ก็คือ way ที่จะไปได้ของพลาสติก waste waste ตัวที่ 2 ครับ ผมอัดอยู่ไหมอัดอยู่เนาะ ขอเช็คก่อนว่าอัดอยู่ป่ะนะเดี๋ยวพูดไปแล้วเพลินไม่ได้อัดนี่ยุ่งเลยโอเคอัดอยู่ อันนี้เป็น used lubricant นะครับ used lubricant คืออะไรก็คือ น้ำมันหล่อลื่นที่ใช้แล้วนะ ก็จะมีไปได้หลายทางก็คือเอาน้ำมันที่หล่อลื่นที่ใช้แล้วมา blend กับของใหม่ก็คือเอาไปผสมกันเลย แล้วก็ได้ออกมาเป็น fuel oil ก็คือไปเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ในอุตสาหกรรม หรือผ่านกระบวนการที่ 2 คือ filtration นะเอามากรอง กำจัดสิ่งสกปรกออกไป ก็จะได้เป็น filter lubricant ก็คือเป็นน้ำมันหล่อลื่นที่ถูกกรองแล้วนะครับ ก็จะเอากลับไปผลิตใหม่ที่ lube plant ก็ได้ก็จะได้ lubricant ใหม่ออกมา หรือสุดท้าย re-refining นะครับ เอา used lubricant เนี่ยเอาไปกลั่นกลั่นใหม่เลย เพื่อจะได้มาเป็น re-refine base oil ก็คือจะเป็นตัวน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานอ่ะคือก่อนที่คุณจะเอาไปเติม additive อะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้เป็น base oil มา แล้วก็เอาไอ้ตัว re-refine base oil เนี่ยก็กลับไปผลิตเป็น lubricant ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน Waste ตัวที่3นะครับ ก็คือ used cooking oil อันนี้พูดไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้ว่าก็ไปทำเป็นไบโอดีเซลได้นะ โดยใช้ process ที่ชื่อว่า trans esterification อ่านยากผลิตไบโอดีเซลเป็นแบบ B100 เกรด B100 ออกมาก็ใช้ได้ ก็ทำกันเยอะ หรือว่าถ้าไปแบบระดับที่ยากขึ้นมาหน่อยก็คือจะเป็นพวก hydro processing นะครับ ก็ที่เราเรียกว่า HVO ก็ได้หรือว่าไปเป็น SAF SAF ก็คือน้ำมันเครื่องบินที่มาจาก used cooking oil เนี่ยก็คืออนาคต สายการบิน ก็จะมีเขาเรียกว่ามีข้อบังคับที่ต้องใช้น้ำมันตัวนี้เข้ามาแทนมากขึ้นนะครับ หรือว่าเนี่ย HVO ก็คือ Hydro Treated Vegetable Oil อันนี้ก็ สามารถที่จะ ย้อนกลับไปเป็นพวกเม็ดพลาสติก หรือไบโอพลาสติกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ อันนี้ต้องมาพูดถึงเพราะว่าอะไร เพราะว่า EV ไง รถ EV เนี่ยใช้แบตเตอรี่เยอะใช่ไหมแล้วก็มันอาจจะอนาคตก็อาจจะมี waste ตัวนี้เข้ามา หลักๆของ แบตเตอรี่รีไซเคิลเนี่ยก็จะมีอยู่3 pathway นะครับ ก็จะมี direct recycling ก็คือ เหมือน เป็นการ ถอดชิ้นส่วนต่างๆที่เอาเหมือนแยกส่วนแล้วก็แยกส่วนแล้วก็เอา ชิ้นที่มันใช้งานได้ก็เอาย้อนกลับไปนะครับ เอาไปผลิตเป็นแบตเตอรี่ได้เลย อันนี้ก็จะค่อนข้างเป็นแบบเหมือนงาน craft หน่อยก็คืออาจจะต้องใช้ labor intensity เยอะนะครับ แล้วก็อาจจะยากเหมือนกันนะ อันนี้ก็ยังค่อนข้างใหม่นะ แต่มันก็จะได้แบบ recycle โดยตรงเลยอ่ะก็ได้เป็นแบตเตอรี่ material มาเอามา reproduce ใหม่ อันที่สองก็เป็น hydro process หรือว่าถ้าเป็นภาษาเต็มๆ hydrometallurgica ประมาณนี้นะ ก็จะได้ออกมาเป็นพวก เขาเรียกว่าพวก refining metal พวกนี้นะ ที่สามารถจะเอาไปย้อนกลับไปผลิตเป็นแคโทดหรือว่าพวกนี่แหละ พวก precursor cathode ที่เป็นส่วนตั้งต้นในการผลิตแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ hydro processing ก็จะใช้เรื่องของ solvent ใช้ของเรื่องของ leaching เข้ามาช่วย เริ่มมีกระบวนการทางเคมีแล้ว สุดท้ายก็คือ pyro process ก็เป็นคล้ายๆ pyrolysis ใช้การเผา ก็จะได้ออกมาเป็นระดับ metal ที่แบบก่อนที่จะ refining เลยก็คือสามารถย้อนกลับไปได้ต้นทางมากกว่าก็คือ พอได้ตัว recycle มาก็ต้องไปกลับไปที่โรง refining นะโรงเนี่ยแหละเพื่อที่จะส่งต่อไปที่ cathode production อะไรเงี้ยไล่ย้อนกลับขึ้นไป มันก็จะแต่ละ pathway ก็จะได้ recycle product ที่เข้าในจุดที่แตกต่างกันใน value chain นะครับ สุดท้ายก็คือย้อนกลับไปผลิตเป็นแบตเตอรี่ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ต่อไป hazardous waste นะ ขยะอันตราย เช่นอาจจะมาจากพวกอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยสารเคมีต่างๆนะก็จะมีง่ายสุดก็ landfill ก็คือฝังกลบนะเอาไปฝังเลย ไม่รู้ทำอะไรมันอันตรายด้วยก็ฝังกลบนะหรือว่าเอามาผ่านพวกอันที่สองก็เป็น rotary kiln ก็เหมือนทำความสะอาดมันแล้วก็อาจจะได้มาเป็น ash เป็นสิ่งที่จะไปเป็น raw mat ให้กับพวก plant ที่ทำซีเมนต์พวกนี้ก็สามารถจะรีไซเคิลแบบนี้ได้ แล้วก็สุดท้ายก็ incineration ก็คือเผา เผาทิ้งก็ได้เป็น energy มา ใกล้หมดแล้วนะครับ อันนี้ยางนะครับ ยางก็จะใกล้เคียงกับพลาสติก ก็จะมีตั้งแต่ mechanical ก็คือเอาเฉพาะที่มันกลับมาพอจะกลับมาทำเป็นยางใหม่ได้นะก็จะเพื่อจะเป็น raw material ให้กับโรงผลิตยาง แล้วก็ผลิตกลับมาเป็นยางที่รีไซเคิลแล้วนะครับ อันที่สองก็คือ devulcanization ก็มันจะเหมือนย้อนกลับไปหนึ่ง step ก็คือ devulcanize มันให้มันเป็นเหมือนตัว rubber ที่ยังไม่ได้ vulcanize เออนั่นแหละยังไม่ได้ผลิตเป็นยางอะครับ ก็จะเป็นตัวเนี้ยแล้วก็ค่อยย้อนกลับไปที่โรงผลิตยางอีกครั้งหนึ่ง หรือจะไป pyrolysis ก็ได้เหมือนกัน ก็จะได้มาเป็น syngas นี่มีcarbon black ด้วย แล้วก็มีในยางมันจะได้พวกเศษเหล็กเพิ่มเข้ามาเพราะมันเป็นยางรถยนต์เนาะหรือว่าอะไรพวกเนี้ยแล้วก็สามารถย้อนกลับไปเป็นพวกพลาสติกก็สามารถทำได้ สุดท้ายแล้วนะครับ biomass ขยะเกษตรกรรมหรือขยะชีวมวลใช่ไหมก็เรามาดูประเภทก่อนมันจะมีเยอะนะเนี่ย sugar cane เนี่ยwood อะไรต่างๆเนี่ย aquatics เนี่ยสามารถไปได้หลากหลายมาก อันนี้ไม่ได้บอกว่า sugar cane ต้องไป direct combustion นี้นะคือไม่เกี่ยวไม่ได้แนว ไม่ได้ลิงก์แนวตรงนี้ แต่ว่าก็คือบอกว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่สามารถจะ recycle biomass ได้นะครับ ก็จะมี direct combustion ก็เผาโดยตรงเลย Anaerobic digestion นะ อันนี้ก็จะเป็นการอะไรนะ เมื่อกี้ที่พูดไปตอนแรกสุดเลยนะ เรื่องของการย่อยสลายอะไรพวกนี้แล้วก็จะได้มาเป็นไบโอแก๊ส ไบโอแก๊สก็สามารถจะไปผลิตไฟฟ้าได้ นะครับ fermentation นะครับ การหมัก ก็อาจจะได้มาเป็นเอทานอล เอทานอลก็ ที่เคยเล่าตอน คลิปปิโตรเคมีว่าเอทานอลสามารถเอาไป dehydrate ออกมาเป็นเอทิลีนได้ แล้วก็ย้อนกลับไปผลิตเป็นไบโอพลาสติกได้นะ Hydrothermal liquefaction นะอันนี้ก็ได้มาเป็นพวก biofuel pyrolysis นะมี torrefaction torrefaction ก็จะ คล้ายๆกับ pyrolysis เหมือนกันนะ แต่ว่าที่ product ที่ได้เขาจะเรียกว่า black pellet ก็จะเป็นลักษณะเนี่ยที่สามารถจะเอาไปผลิตเป็นไฟฟ้าได้นะไปเข้าที่ power plant หรือ biochar ก็จะ เป็น fertilizer นะก็กลับไปใช้ในกระบวนการเกษตร นะครับ แล้วก็ gasification ก็จะเหมือนกับพลาสติกเหมือนกัน ก็ได้syngas แล้วก็ สามารถผลิตไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าจะ ใน route นี้มีไปผลิตไฮโดรเจนก็มีนะ หรือว่ากลับไปเป็นไบโอพลาสติกก็ได้ อันนี้ก็คือภาพรวมของ waste to value นะครับ ก็เป็นหลักที่สำคัญเพราะว่าอะไร มันคือส่วนหนึ่งของ circular economy การที่ทำให้ ของที่หมดประสิทธิภาพแล้วอ่ะกลับมาใช้ได้ใหม่ ก็จะเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่เพิ่มขยะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ลด carbon footprint ด้วยถูกปะเป็นการรีไซเคิลมา ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในตอนต่อไปเราก็จะเจาะลึกในเรื่องของ circular economy นะเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเรื่องของ sustainability BCG นะครับ ก็ฝากติดตามในตอนต่อไปนะครับ วันนี้เรื่องของ waste ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ